นี่10 บาททั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆเลย
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้สวยไม่ใช่อันนี้
รู้แล้วรู้แล้วแต่มาเจออันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็สวย
มุ้งมิ้งอ่ะ
ใช่ แขวนสวย
น่ารักอ่ะ
นี่ครับได้แล้ว สวยมาก ต้นหนึ่งนะครับที่สวยเตะตาผมมาก ก้านยอดมันสวยมาก
50 บาท
พี่เขาบอกเท่าไหร่นะเมื่อกี้
250
250โอ้โหไม่แพงอ่ะ ขอราคาหน่อยครับพี่อันนี้ 5,900 5,900
สวยเนาะ
สวยมากกับสิ่งที่ได้ไป ใช่ใช่ใช่ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ช่อง Google Channel จะพาไปชมตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้คลอง15รังสิตนครนายกนะครับ ใครอยากได้ต้นไม้ ราคาถูกนะฮะถ้าซื้อเยอะนะฮะคุ้มมากคุ้มค่ามากนะฮะ เพราะว่าราคานี้จะไม่แพงเลยนะครับ ต้นละ20 บาท30 บาทก็มีนะครับ ถ้าซื้อเยอะๆนี่คุ้มนะฮะหรือว่าใครขับรถมาเที่ยวน้ำตกนครนายกนะฮะแวะ ทางผ่านนะฮะแวะก็จะดีมากนะฮะไม่ต้องขับรถมาโดยตรงเพราะว่า ขับรถมาค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
ช้อปปิ้งต้นไม้
ราคาติดนะ
อันนั้นสวยอ่ะ
ใช่ อันนั้นเหรอตะโกป่ะ
ไม่รู้ว่าที่มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะสวยๆนี่ไงนี่ไง40 บาท
นี่40 บาทเมื่อกี้เราถาม
พ่วงละ180
50 บาทร้านเมื่อกี้
ใช่อันนี้พ่วงละ180 100อะไร180เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย180พอดีกับหน้าบ้านเลยมีอยู่4 ตัว
อ๋อ 4 4 5 20อ๋อลดไป20
แค่อันนี้สวยอ่ะ
บาท กำลังดี
พวงสวยด้วย มันฟูดีเนาะ
ที่เรา หมายตาไว้
ที่จากจะมาซื้อ
มี อันนี้นะฮะต้นนี้ชื่อต้นอะไรนะหนู
สับปะรดหนวดฤาษีมั้งรู้สึก หนวด
ชอบข้างบนมันอะ
หนูชอบอันนี้มัน
เป็นจุกๆแบบว่าสวยอะ
ใช่
นี่อันนี้ช่อนี้สวยกว่าเนี่ย ช่อนี้ต้นนี้เลี้ยงยากไหมครับ
จะเลี้ยงอันนี้ไม่รอดอย่าไปเลี้ยงไม้อื่นเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าง่าย แสดงว่าง่าย
ทิ้งก็ไว้รดน้ำก็ให้มั่งแค่นั้น
อ๋อ
นานๆก็ปุ๋ยหยอดก็ที
อย่างอันเนี้ยเลี้ยงยากไหมครับ
อันนี้เลี้ยงก็ไม่ยากหรอกขออย่าให้น้ำเขาขาดจากตรงนี้ก็แล้วกันอย่าไปลงตรงนี้
อืม ชื่อต้นอะไรนะครับ
อันนี้สับปะรดสี
สับปะรดสี
สับปะรดสี
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ไม่มีชื่อมีแต่ราคา อันนี้สวยอะ เฟิร์นคอปปลา700 บาท หยิบอีกดีจัง นี่อะไรอะ50 บาท ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่มีชื่อ อันนี้กระบองเพชร น่ารัก25 บาท เยอะเลย
เซตนี้เป็น แนวกระบองเพชรนะครับ พันนี้700แต่สวยมาก700 บาท อันนี้ต้นละ25นะครับ ต้นละ25 บาท ลูกชุบอันนี้ลูกชุบ50 บาท น่ารักมาก ใครชอบเฮงๆรวยๆดูดเงินดูดทอง120
มีอันนี้อันใหญ่สวย
ต้นอะไรครับ
ๆคล้าวิทาทา ใหญ่ 300
เส้นมันสวยนะ
เออเส้นลายมันสวยเลยดิ
เหมาะกับการเอาไว้ในบ้าน
อืม
ทองเต็มบ้านโอ้โหชื่อมันน่าปลูก
คือรวยอ่ะปลูกแล้วรวย
เออ ทองเต็มบ้าน เรียกเงิน
อืม
เรียกเงินล้าน
รวยอมตะ
โอ้โห
นู่น ทรัพย์เจริญ
เขามาตั้งชื่อเอาเองเมื่อกี้ป่ะเนี่ย เขาตั้งชื่อเอาเองป่ะเนี่ย
เงินหนากันเยอะนะครับพี่
เงินหนา พวกนี้ปลูกในบ้านได้ไหมครับ
ก็ ถ้าไงก็สัปดาห์ละครั้งเอาออกมาให้เขาแบบถ่ายเทอากาศให้เขาเจอแดดบ้าง
อ๋อ
ครับแต่สามารถปลูกได้เพราะว่าฝั่งนี้เป็นไม้ร่มลำไรหมดเลยครับ
อ๋อครับ นี่เป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับที่สวยเตะตาผมมาก ก้านยอด สวยมาก250 บาท ต้นละ250 บาทนะครับ ปริกหางกระรอกนะครับ ว้าว นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เขียวธรรมดาแต่สวย สวยมาก มีใบสวย250 บาท นกยูงเขียวสมชื่อ250 บาทนะครับ นี่เจอสีสันอีกแล้ว
อันนี้ดูแบบพาสเทลมาก สีสวย พญาคล้าทอง ให้ทายต้นเท่าไหร่ <laughs>
ถูกมากอ่ะ
ก็ถูกอ่ะ
นี่เขาเรียกต้นอะไรนะดอกอะไรนะ โมหลานรู้จักไหมเขาเรียกดอกอะไรนะ ตามต่างจังหวัดบ้านเราอ่ะใช่ป่าวะ
จำชื่อไม่ได้แต่เคยเห็นอยู่
เศรษฐีเรือนแก้ว
เรียกเงินนู่น
คล้ากาเหว่าลาย โอ้สวย คล้ากระต่ายอ๋อหลายพันมาก คล้ายๆกัน นี่กระเหว่าลายนะครับ20 บาท ใครงบน้อยจัดได้นะครับ นี่ก็สวยใบสวยมาก
ลายมันสวยเนาะ
ลายมันสวย
ลายเส้นมันสวยอะ
เรียกเงิน เสน่ห์นางพิมพ์ขุนแผน 20 บาทดูดิโคตรสวยเลยครับ ใบโคตรสวยอะ เราเลือกพวกนี้ไปดีกว่านะ
อือฮึ
มัน จับต้องได้อะ
อืม
แล้วก็สวยอะ นี่ เจออีกหนึ่งสีสัน โอ้โห เวลาถ่ายเยอะๆแล้วแบบว่าอลังอะ
สีสวย
ทับทิมสยามนะครับอีกต้นหนึ่งที่สวยและราคาไม่แพง100 ถึง 120 บาทต้นเบ้อเร่อเลย ต้นใหญ่ สวยก้านสวย บอกเลย 4-5 ต้นนี่คือสวยเลยอะเรียง สวยเลยต้นมันใหญ่ เฟิร์นข้าหลวง ใบใหญ่สวย ต้นนี้ นิยมปลูกกันเยอะนะครับ80 บาท100 250มีหลายราคา ชื่อต้นอะไรนะสับปะรดสี
สี
3 ต้น 100
อืม
ซูมใกล้ๆ สวย ขายต้นไม้ซูมใกล้ๆสวย เลือกดีๆสวยเนี่ย
นี่ตะกร้าจ้ะ
เลือกดีๆจะสวย สวยมากมันแปลกอ่ะ สีมันแปลก นะ สีแปลก
อาทิตย์ละ2 ครั้งได้ไหมคะ ครั้งสองครั้งนี้เหรอ
ได้ แต่อย่าไปให้ทุกวันถ้าให้ทุกวันมันจะฉ่ำมาก
รถตรงนี้
ใช่
ต้องชุ่มไหมคะ
แต่น้อยๆพอไม่ต้องไปถึงก็ชุ่มมาก
อ๋อ โอเค แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้ยิ่งแล้วเลย
กิน
น้ำแค่อยู่ที่ใบพอ ถ้าน้ำที่อยู่กาบใบแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ ฉีดฟอกกี้เอาอืม
ไม่ต้องให้ถึงโคน
โดนแดดได้ไหมครับ
แดดไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลยเหรอหรือว่าต้อง
อันนี้ไม่ได้เลย
ไว้ในบ้านนะไว้ในบ้านก็ได้
แล้วอันนี้ได้ไหมโดนแดดได้ไหม
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันอ๋อต้องเอาไว้ในบ้าน
อืม
เหมาะกับการปลูกในบ้านดีแล้ว
แต่พวกนี้ได้ใช่ไหมคะ โดนแดดได้นิดหน่อย
อันตัวนี้ได้นั่นก็พอได้
อันนี้หน้าบ้าน
แต่ใหม่ๆอาจจะมีปัญหาหน่อยใบเขาจะมีขอบไหม
อืม
ที่เขาไหม้เพราะอะไรครับโดนแดดหรือว่าอะไรครับ
แดดมันเผาไง
แดดเผา
อ๋อ สรุปก็คือ
พอเขาเลี้ยงในร่มอ่ะ
ต้องเลี้ยงในร่ม
ไปอยู่แดดแล้วใบมันจะไหม้แต่พอเขาทิ้งแล้วโอเคไม่เป็นไร
อืม
มีหน้าเราผมเลือกมีใบไหม้เยอะเลย
นั่น เพราะว่าถ้าพวกนี้จะเจอแดดมากไม่ได้ใบมันจะไหม้
อ๋อ
อันนี้มันมีบางอันช่อจุกข้างบนมันแดงกับจุกไม่แดงมันต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
มันจะมีเขียวกับแดงมีเหลืองแล้วแต่
อันนี้ต้องรดน้ำบ่อยไหมครับ
ไม่ต้องบ่อยอ่ะถ้าเราขี้เกียจก็จับลงไปจุ่ม
อ๋อ
อันนี้โดนแดดได้ไหมคะ
อันนี้แดดได้
แดดได้
อ๋อ
ต้องถามละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปแล้วไม่รู้แล้วตายครับ
อืม
มัน ไม้อื่นมันจะเข้าแดดไม่ได้มันจะมี
นี่ครับได้แล้ว
พวกนี้เท่านั้น
อืม
สวยมาก นี่เป็นมุมพวกแนวกระถางต้นไม้นะครับ มี
แล้วก็
หลายแบบให้เลือกสรร
บ่อน้ำพุอ่างน้ำพุ
นี่เป็นบ่อน้ำพุ
เข้าไปดูกระถางหน่อยก็อยากดูกระถางกระถางน่ารัก กระถางสวยอ่ะดูดิ
เหมือนครกหินเลย
อืมสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อนี่เป็นพลาสติก
อันนี้80 บาท
80 บาท
ใช่
กระถางสวยอุ้ยสีนี้เราชอบ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อ่างเขียว7 นิ้ว ใบละ50 บาท ราคากระถางต้นไม้นะครับ ชอบแบบไหน
ตะแกรง
เลือกเอาเลย
20 บาท10 บาท
10 บาทก็มี
อันนี้เป็นเหมือนอะไรนะเขาเรียกตรงรองมันอะ รองก้นมันอะ สวย
มีให้เลือกหลายราคาครับพลาสติกผมจับดูแล้ว ผมว่าเกรดดีนะ พลาสติกเกรดดี
นี่มีเป็นรถด้วยจ้ะ120 บาท ปลูกไม้เล็กๆแล้วก็เป็นแพงเล็กๆมา
นี่เป็นงานไม้ดูมีคุณค่า
น่ารัก
งานไม้ก็จะดูมีคุณค่าขึ้นมา
อย่างนี้ 150 นี้ 150สวย
ถาง ได้เยอะเลยนะครับ ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน ก็เอาให้ครบพันเลยดิพี่
เดี๋ยวคนอื่นดูคลิปเขาจะได้มาร้านนี้ขายไม่แพง
โอ้พี่ขอบคุณมากเลยครับ ไป ปลูกให้ชื่นใจเลยพี่ครับ
ครับ
ไปสวนนู้นก็ได้พ่อ ที่เราจะจอดที่แรกอ่ะ โหอากาศดีด้วยวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่
สีม่วง ไม่ร้อนพวกนี้ เห็นราคาถูกมากเลย ต้นละ10 บาท ต้นละ10 บาทนะครับ มะลิซ้อนนี่มันจะออกดอกให้เราไหมถ้าออกดอกนี่หอมดีพวกนี้น่าจะโดนแดดได้
สวยนะ โดนได้
เนี่ ยสวย
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้สวยไม่ใช่อันนี้
รู้แล้วรู้แล้วแต่มาเจออันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็สวย
มุ้งมิ้งอ่ะ
ใช่ แขวนสวย
น่ารักอ่ะ
สีนี่ข้างๆนี่เอ๊ะไม่ นี่10 บาททั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆเลย อ่ะเลือกเลย สร้อยไก่ นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
ชวนชมจ้ะ ชวนชม
ชวนชม
บาทน่ารัก
สวยเชฟมันสวย
แม่ตุ้ยนี้ก็สวยเริ่มใหญ่
ชั้นนี้290เหมือนกัน นะให้ดู ครับ สูงมากนะชั้นนี้ สูงมาก890ไม่ถึงพัน ครับ อาจจะต่อได้อีกหรือเปล่า
นี่ดูอันนี้
นี่อันนี้ก็สวย อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ไม่เห็นราคา
อันนั้นน่ะสวย คล้ายๆแบบระแนงที่อยากได้
ใช่
อันนี้ไม่ต้องไปตีอะไรเพิ่มแล้วไงจับแขวนอย่างเดียว
น่ารักมากอะตัวนี้
ใส่ขนมไทยอะเนาะทองหยิบทองหยอดนี้
ไซส์นี้
ใหญ่ อันนี้250
250นะไซส์ใหญ่250ไซส์เล็กไม่รู้เท่าไหร่
อะไรเล็กไม่รู้
น่าจะประมาณ200 อันนี้เป็นจำลองเครื่องมือหาปลานะครับ สวยมากนะ อันนี้เป็นสุ่มไก่
ครับถ้าเราไม่ติดบางคนมันก็ไม่ออก
นะเล็กๆไปแต่งบ้านน่ารักมาก
เหมือนอันนี้ไก่อะนะเขาเรียกอะไรนะ
ตัวนี้น่าจะเป็นที่นี่
ที่จับปลา
จับปลา
อันนี้ที่ครอบไก่
สุ่มไก่ สวยแต่ต้องมีพื้นที่ <laughs> ต้องมีพื้นที่จัดวาง
นี่เฉย เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
ใช่นี่ชิงช้า
วางตุ๊กตาน่ารักอ่ะ
เอาตุ๊กตามาตั้งน่ารักเลย
อืมเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีราคา
เออน่ารักอ่ะอันเนี้ย
เนี่ยอันเนี้ย ติดบ้านสวยเนี่ยติดกำแพงใช่เสร็จแล้วเราจะวางอะไรก็ได้
อันนี้แพง สูง เห็นคนทำเยอะอยู่แต่แพงนะ
เนี่ย เสร็จแล้วเราจะวาง
690
ฮะ
690
ชุดเนี้ยนะ
ใช่นี่ไง
อ๋อชุดนี้ 690
แต่สวยเคยเห็นอยู่มันวางแม่แม่แม่
แต่สวย
ติดตรงกำแพงอ่ะ
มันดูมีอาร์ตดีอ่ะ
อืม
ดูอาร์ตดีอ่ะ
สวยสวยอันเนี้ยเป็นเหมือนรังผึ้งอ่ะ
ใช่
นี่บ้านหมา บ้านหมา
บ้านหมาสำหรับคนมีหมาและมีพื้นที่
เป็นไงวะ
ลองเปิดประตูดูดิ เปิดประตูดูหน่อยดิโอ้โหนี่แหละ สวรรค์ของหมาเลยนะ
อืม บ้านหมาบ้านหมา
อ๋อนี่สุ่มใหญ่ก็มีนี่หว่า สุ่มใหญ่ก็มีอันใหญ่390อันนี้จับได้จริงเลยวะเนี่ย
ได้จริงครับผม
อันนี้จับได้จริง
370แต่เลย
อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
250ครับ
อ๋อผมหาคนขายอยู่ไม่เจอ
ไม่บางทีติดไว้มันร่อนครับมันร้อน
มันล่อนใช่ไหมแล้วอันนี้ครับอันนี้
อันนี้1,050 บาท
1,050 บาทโอ้นี่สำหรับคนมีพื้นที่นะครับ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟนะเอาไว้เซลฟี่ให้ลูกค้าเซลฟี่ ขอราคาหน่อยครับพี่อันนี้
5,900
5,900
สวยเนาะ
สวยมากกับสิ่งที่ได้ไป
งานฝีมือครับ
ใช่ใช่ใช่
ต้นนี้นะ
5,900 บาทนะครับ ท่วมหัว ท่วมหัว
2 เมตร
2 เมตร 30ดูว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะครับ
โอ้เต็มเลย
บรรดา ขบวนบุพชาติ
<laughs> ไม้ดอกไม้ประดับ
<laughs> ครับสำหรับวันนี้คลิป ตลาดกล้วยไม้นะฮะตลาดต้นไม้
ของ 15
ไม้ดอกไม้ประดับคลอง15นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาไปเที่ยวนครนายกก็แวะมาได้นะครับต้นไม้เยอะมากนะฮะมีให้เลือกเยอะมากต้นไม้กระถางต้นไม้
ไม้ดอกไม้ประดับ
กระถางน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับแต่ถ้าขับมาจากกรุงเทพก็ค่อนข้างไกลนะครับ ค่อนข้างไกล ก็คำนวณดีๆนะฮะแต่ถ้าซื้อเยอะๆนี่คุ้มฮะแต่ถ้าซื้อต้นสองต้นก็หาซื้อแถวจตุจักรก็ได้นะครับ อยากให้เราไปชิมไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Google Channel เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ